กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้มาอยู่กันกับ Free Fire Max ตบมือตบมือ ตบมือ Free Fire Max นะ ตบตาทำไมอาคิวเว้ย นะครับผมแล้วผมก็มีที่แต่งตัว เฮ้ยมัน ไม่ให้ลงแล้วแต่ผมจะดาวน์โหลดตรงผมก่อน custom จะลองเลือกโหมดดูนะครับ เฮ้ย มีโหลดคลังดีไซเนอร์ด้วย โอ้โห ไม่โกด เฮ้ย คุณต้อง ติดตามเพื่อเล่นแผนที่นี้ก่อนโอ้ แต่เฮล ดูสิ ผู้ชมผมจะลองมาเล่นดู ระดับ 44 นะ ระดับ 44 นะ ก็จะ แบบ 44 นะ แบบกดล้อจับ โอ้ ได้เลยความแรง เย้ หนุมานเหลืองเหลืองไม่ได้เติม ผมไม่ได้เติมนะคะผมไม่ได้เติมถือว่าเป็นนินจาผมเป็นนักมวยปล้ำ จะระทึกมาได้ไง อู้18กิกพื้นที่สี่เหลี่ยม18กิก ผมชนะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ4v4 ผมนี่แหละฮะ ผมอันดับหนึ่งของแรงเลยนะเว้ยผมจะบอกไว้ก่อนนะ ไปแล้ว มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม Free Fire จะมีอะไรบ้างถ้าอัปเดตมาอัปเดต ใจว่า
Round after round, pound after pound. Soon as I get done with that,
ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
another walk into the blaze in a maze full of competitors.
ติดไหม
My instincts are in sync, my only weapon, bruh.
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
And I ain't backing down, I ain't giving up. They wanna tear it down, I'ma build it up.
ครับ
Up in the clouds is where I wanna land. Survival of the fittest, I ain't running, man.
Free Fire
That's the sound of the victory. After it's all done, you'll remember me.
ผมมีท่าหนึ่งที่จะมาแนะนำ
I'ma take it to the max, I'ma take it to you. I'ma take it to the max, I'ma take it to you.
มี กากมีด้วย โอ้ยกด โอเคเรียบร้อยละตอนนี้ผมจะมาโชว์เทพให้ดูว่าผมเทพขนาดไหน กับการเฟส Free Fire นะครับผมนี่เอาไว้ตรงกลาง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไหน ผู้เรือ กระโดดแล้วผมไม่รออะไรละ มันมีพับจีด้วยนะ คุณจะอวดพับจีทำไมทั้งที่พับจีก็เป็นเกมเหมือน Free Fire นั่นแหละ มีรถอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรนะ ก็ไปดูกันก่อนนะครับผม มีใครเนาะ เล่นมาเป็นปีแล้วผมบอกไปก่อน นะ นี่เกม Roblox นะนี่ผมเพิ่งเล่นไม่กี่วันเลยนะ ก็โหลดมาเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย อะไรหนาวเนี่ย มีของแล้ว อยากปรับเป็นโหมด FPS ได้ ถ้าเป็น FPS ได้นี่จะดีกว่านี้นะในเกม Free Fire ในเกม Free Fire ไม่มี RPG ก็นั่นแหละก็ว่างั้นแหละนะ สตรีมทุกวันพุธท่านผู้ชมอย่าลืมมาดูด้วย น้ำไหล เฮ้ยน้ำมันไหล ระเบิดสิฮะไม่ระเบิดไม่รู้จะพูดยังไง ลงนิดหน่อยก็เจ็บแล้วนะเนี่ย Free Fire ปืนอะไร FMG เอ้ยผมยังไม่มี SMG เลยเพราะ SMG กากมาก คือผมจะยิงหัวให้ท่านผู้ชมดู ว่ามันเก่งวีไฟ นั่นแหละ โอเค นี่ผมก็จะมาโชว์เทพ Free Fire กัน ครับท่านผู้ชมครับ ไลฟ์สตรีมอยู่นะครับไม่ใช่ สตรีมทุกวันพุธไม่ใช่หรอวะ ก็นั่นสิฮะท่านผู้ชม นี่หัวจ่าจ่าเห็นไหม ผู้ชมครับหัวจ่าจ่าโอ้ งั้นก็ได้นะ จะมีรถอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าวะ ผมก็อยากรู้นะเนี่ย นี่ ปืนไร้ประโยชน์ฮะอันนี้ปืนไร้ประโยชน์ของแท้ทิ้งไป ผมเล่น PUBG บ่อยผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire เอ้ยเยี่ยมยอด อะไรน้ำอะไรมันเปียกก็ไม่รู้ จะเคลื่อนไปทางนู้น อย่ามาซ่าไอ้หนู เดี๋ยวเราอุ้ยมีรถด้วย ขึ้นไปรถดีกว่า ไปกันเลย เป็นไงบ้าง Free Fire Max มีอะไรบ้าง นี่ไง map ใหม่อุ้ย โคตรเท่ ถ้าเป็น 4v4 นี่จะดีมากเลยนะเนี่ย คือไม่ใช่ 4v4 ไม่ใช่โหมด 4v4 ใจด้วย ผมยังเล่นโหมด 4v4 ไม่ได้มันต้องรอ วันที่มันกำหนดให้เล่นนะครับ อุ้ยโคตรเท่อะ Free Fire อะไรวะ ต้องอัปเดตนี้มันเท่กว่าเดิม ไม่มี คนอยู่แถวนี้ PUBG นี่มีคนเล่นเยอะมากเลยผมก็ไม่รู้ทำไมมันมีคนเล่นเยอะ กลับ ใครอยากมาแซ่กับพี่หนู โอ้ Free Fire Max มันรู้สึกมันเหมือนเมืองเลยนะ แต่ว่า เหมือนเมืองเลยอะอันนี้พูดจริง ไปดูเนื้อเรื่องหนึ่งมามันเป็นอะไรก็ไม่รู้เว้ยเฮ้ยเอา ตีนมาใส่หน้า ตกสูงเลยแล้วกันไปเลย โคตรเท่ดู นี่อะไร อุ้ย ลงตรงนี้เหรอวะ เกม Free Fire ก็ได้เอาต้นมะพร้าวกลับมาเหมือนเดิม มันก็อยู่เดิมแล้วหรือเปล่าวะ ก็อยู่ของมันเหมือนเดิมดีกว่าแล้วเองเป็นไรวะ และพบอะไรไม่รู้ อันหนึ่ง โซนเหรอ เฮ้ยโซนเฮี้ยนโซนเฮี้ยน ผู้ชมครับผมเจอโซนเฮี้ยนระหว่างนี้ ต้องหันไปทางนู้นด้วย มาเข้าวงตรงนั้น ไปเลย อายุ โอ้โห เขามองแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเขามองแล้ว เออโอเค ช่วยเราไว้นะท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงเครื่องบินเหรอ ไม่ใช่เสียงเครื่องบินหรือเปล่าวะ หรือว่าเสียงอะไร ไหม ถ้าเกมนี้มีโหมดซอมบี้นี่มันจะดีมากเลยนะ เอาเกมเอาเป็นเกมเอาชีวิตรอดไปเลย <laughs> ไม่อยากให้ Free Fire อัปเดตเป็นโหมดซอมบี้เข้ามานะ เออมันจะได้เกมมันจะได้สนุกกว่านี้ไงเออ ใช่เกมมันจะได้สนุกกว่านี้ เจอรถสปอร์ตกับคุณผู้ชมฮะ ไม่รถสปอร์ต ปืนแรกใกล้ระยะไกลก็ช่าง ผม stream ทุกวันอังคารพุธ ผม stream ตอนเย็นนะ ประมาณนั้น โอ้ย แป๊บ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  โครงเข้าไป เรียบร้อย โดนรถชนตาย พบศัตรูหนึ่งคน ดีน้องอยู่ไหน คุณดี อยากกับพี่อะ ฮะเด็ก ไม่กลัวหรอกระเบิด คนโง่รายงานแม่งเลย รายงานคนเขาทำผิด บวกเพื่อนด้วยเดี๋ยวจะไปบล็อกมัน โอ้กินกราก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  โอ้ทำมันโง่ ทำไมเทพแต่โง่โอ้โหอะไรวะ ประมาณนั้นนะครับ ขอจบกันเพียงเท่านี้กันด้วยนะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย